สนับสนุนโดยร้านหูฟังไฮไฟจำหน่ายอุปกรณ์และหูฟังและอ c เซสซอรี่ต่างๆ เช่น สายแปลงหูฟังและแผ่นรองเมาส์จำหน่ายแล้วมากกว่า 800 ออเดอร์ สนใจลิงก์ใต้คลิปได้เลย ขอรับครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมที่รับชมช่อง RID HiFi นะฮะวันนี้ vlog รถซื้อแกงนะฮะวันโอ้โหรถก็ยังไม่ได้ล้างดูสภาพ <laughs> เดี๋ยวก็จะล้างเร็วๆนี้แหละครับฝนมันก็จะออกแล้วนะ ฮะสีเป็นขี้ใครเลยนะ ขี้ใครออกอุ้ยเจ้า ไม่น่าจับเลยนะฮะก่อนอื่นต้องปลดโซ่น้องก่อนนะครับผม น้องซนนะผมต้องล่ามโซ่ไว้ <laughs> เดี๋ยววันนี้จะพาไปเส้นทางที่ เลี่ยงเขตก่อสร้างนะฮะ แดดยังร้อนเลยวันนี้นะครับเส้นทางเลี่ยงเขตก่อสร้างนะฮะวันนี้ไปส่ง พัสดุที่ไปรษณีย์นะฮะ ก็อันนี้สนับสนุนเข้ามาทาง Lazada นะฮะ ก็ขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้สำหรับหน้าร้านนะฮะเอาละเดี๋ยว ต้องอุ่นเครื่องก่อนนิดนึงนะฮะนิดหน่อยนิดหน่อยพอนะ <laughs> เพราะว่าอากาศมันร้อนอยู่แล้วนะครับมีใยแมงมุมด้วย <laughs> วันนี้ลองทดสอบการถ่ายแบบ 1080p นะฮะว่ากล้องมันจะดับไหมนะรอบที่แล้วนะครับกล้องดับนะฮะกล้องดับนะฮะ รอบนี้ลองถ่าย 1080 ดูเขาบอกว่าถ้าถ่ายความละเอียดน้อยๆกล้องมันจะไม่ค่อยร้อนนะ สงสัยจะจริงแหละนะอ่ะ สตาร์ทครับ อุ่นเครื่องครับ ดังแล้วครับ ไอห้องเครื่องดังแล้ว <laughs> ไม่ใช่ท่อนะ กลิ่นน้ำมันแบบ น่าจะโอเคละนะครับถ้าเบิ้ลติดมืออย่างนี้ แต่ตั้ง รอบต่ำมากนะฮะ เครื่องเย็นมันจะแบบ ดับง่ายนะ <laughs> ไปเส้นทางเลี่ยงกัน ใจเย็นให้ขี่ช้า <laughs> มันมีอาการสะอึกสะอึก นะฮะเครื่องมันยังเย็นอยู่นะ ช้าๆดีกว่า <laughs> เฮ้ยเพิ่งเติมน้ำมันโซ่ด้วยนะฮะ ดึงทุกเกียร์อ่อนเพลียทุกโค้ง <laughs> เอากระจกลงอ่ะเดี๋ยวขี้ฝุ่นเข้าตา เส้นนี้ก็เป็นเส้นทางเลี่ยงนะครับแต่ว่า ผมเคยพามาหรือเปล่านะน่าจะเคยพามาแหละ แต่เป็นคลิปไหนไม่รู้ นานแล้วนะฮะ มันจะเลี่ยงนะครับเพราะว่า ไอ ตรงนี้มันจะแบบ เลี่ยงเขตก่อสร้างเพราะว่าฝั่งนู้นเป็นเขตก่อสร้างไงฝั่งนี้มันก็แบบสบายๆเลย เฮ้ยอย่าขี่ไวดิเฮ้ย โอ้ บอกกับตัวเองว่าอย่าขี่ไว วัยรุ่นมาทำอะไรกันตรงนั้นไม่รู้สองคน เฮ้ยปิดเทอมแล้วมั้งเนี่ยช่วงนี้ปิดเทอมแล้ว ก็อย่าขี่ไวนะครับปกติผมไม่ได้ขี่ไวอย่างนี้นะ วันนี้มีกล้องก็เลยแบบ ดีด <laughs> อย่าโดนส้นตีนนะ นะครับมันจะมีจุดอับสายตานะครับมันแคบมากถ้าเจอรถยนต์ก็ หลบกันยากหน่อยนะฮะ นี่มันจะมีช่วงนี้ที่เป็นขี้ตะไคร่นะฮะแต่ว่าช่วงนี้มันแดดออกแล้วนะครับขี้ตะไคร่ตรงนี้หายหมดแล้วตรงแรกตรงใต้ต้นไม้เนี่ยเขียวมากนะครับเขียวแบบ เขียวปิดเลยอ่ะผมมาตรงนี้ผมแบบไม่กล้าเปิดเติมคันเร่งเลยผมแบบขี่แบบ เปิดคันเร่งนิดเดียวอ่ะเนี่ยขี่ประมาณเนี้ย เนี่ย เนี่ยผมจะขี่ประมาณเนี้ย ช้าๆแบบนี้นะ เนี่ยช้าเหมือนรถขึ้นเนินเนี้ย แต่ <laughs> น่ากลัวนะครับตรงนี้ แล้วข้างทางก็หลบให้รถยนต์ยากมากนะ เพราะว่ามีหญ้ามีอะไรนะครับนี่ไหมเขียวตรงนี้เขียว เขียวเหมือนกัน นะแต่แถวนี้ก็เล่นได้นะเดี๋ยว เติมคันเร่งเล่นได้ถ้าด้านหน้าไม่มีรถไม่มีอะไรแล้วก็เล่นได้นะครับแต่ก็ความอันตรายก็มี อยู่เพราะว่าป่าข้างทางมันเยอะนะครับ มันมองไม่เห็นรถอะเวลาเนี่ยมันมีทางแยกอย่างเงี้ย เนี่ยเวลารถเข้าลงเนินมาเรามองไม่เห็นนะ ก็จะมีแอปอันนี้หน่อยนะฮะหวาดเสียว อันนี้ไปออกอีกหมู่บ้านหนึ่งเอ้ย หมู่บ้านที่3หมู่บ้านผมเป็นหมู่บ้านแรกไง อันนี้จะออกมาหมู่บ้านที่3นะฮะ เส้นทางนี้มันเป็นเส้นทางไปสวนนะ ก็ระวังกันหน่อยนะครับ พวกคุณลุงคุณป้าคุณอาเขาไปสวนอะไรมาเนี้ยนะก็อย่าใช้ความเร็วเยอะ <laughs> เมื่อกี้ผมซัดเล่นเลยนิดนึงติดเล่นหน่อย <laughs> ปกติผมก็ขี่ประมาณนี้ครับขี่แบบด้วยความระวังนะ จุดไหนที่เป็นทางแยกผม จะชะลอนะฮะ เนี่ยตรงนี้ก็ทางแยกนะ เนี่ย ด้านหน้าก็มีทางแยก โอ้มีสวิงด้วยไปจับปลาแน่เลย วอล์กนี่น่าจะรอบ2 เดือนแล้วเหรอ2 เดือนหรือ1 เดือนไม่รู้1 เดือนมั้งเดือนละครั้งนะอะ เอาเดือนละคลิปแล้วกัน ตรงนี้ก็ระวังครับสามแยกตรงนี้ <laughs> มันไม่พุ่งเพราะว่าผมตบเกียร์3เมื่อกี้ ขยายให้พุ่งลงเกียร์2นะครับเติมครับเรียบร้อยครับโดดเลยครับ ส่วนตรงนี้ก็ระวัง ใจเย็น ไม่มีซ้ายขวาไม่มี ช้าๆครับ ในซอย วันก่อนผมเจอ6 ล้อนะผมมาตรงนี้ออกโค้งไป6 ล้อลงเนินตรงนู้นมา อันนี้เขาเรียกว่าบ้านหนองแดงนะตรงนี้ บ้านผมเป็นบ้านนาบัวนะฮะก็มันออกตรงนี้ได้ แล้วมันมีทางเข้าอีกที่หนึ่งตรงนู้น เติมปุ๊บลั่นปั๊บฮะ เส้นทางเลาะทุ่งตรงนี้ ชอบดีมันโล่งดีนะฮะมันโล่ง <laughs> ใส่เกียร์2แล้วประคองไว้โอเค ไกลอยู่ 3 4โอ้ อย่างอืด <laughs> ความเร็ว มีคนว่ารถพี่คนเร็วสุดเท่าไหร่ผมบอกว่า น่าจะ80แหละได้แค่นี้แหละ นะ ได้แค่80ตาม ถ้าเด็กแซงนี่คือผมไม่ตามเลยนะฮะถ้าเจอ110แต่งนี่ผมไม่แซงเลยผมสู้ไม่ได้อะ คือแบบสู้ไม่ได้อะคือสู้ไม่ได้นะ มันได้แค่80แล้วอะ ลุง <laughs> อันนี้เป็นรถรุ่นลุงแล้วลุงแก่แล้วอะไรประมาณ <laughs> ลุงวิ่งได้แค่นี้ลุงก็สุดยอดแล้วนะ ขออนุญาตครับขอลุงแซงหน่อย <laughs> ลุงแซงคุณป้าขี่นะฮะ ถ้าเป็นวัยรุ่นน่าจะแซงไม่ทันนะ มาแถวนี้ก็เล่นหน่อยนะครับ มันอัดอั้นนะมันอัดอั้น <laughs> อัดอั้นที่ขี่ถนนแคบ แต่ประหยัดน้ำมันดีนะผมว่า เพราะว่าไอ้เส้นนั้นเราบิดเยอะไม่ได้ไงมันก็เลย save น้ำมันเราไปอีก ยกได้แล้วมั้งคันเร่ง น่าจะเติมอีก โอ้ยมีรถออกมาด้วย เอ้ยท่อไม่ยิงฮะ สงสัยเครื่องจะร้อนแล้วนะฮะ ถ้าเครื่องไม่ร้อนมันจะยิงนะครับท่อจะยิง เฮ้ยมันโดดนิ้วเนี่ย โอเครอแป๊บแล้วกันนะฮะ จอดร่มไว้เลย ร่มมันก็ได้ สงสารน้อง น้องตากแดดนานละ ตากแดดจนสีเป็นขี้ไคลหมดแล้วโอเครอสักครู่นะครับเดี๋ยว ส่งพัสดุ ไปได้เวลาเมือบ้านแล้ว ติดอย่างง่ายครับเครื่องร้อน ติดง่ายอย่างนี้น่าจะเครื่องร้อนแหละ เฮ้ยกลิ่นอะไรวะ ใครเผากระดาษ กลิ่นเหมือนไฟไหม้กระดาษเลยเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวดูรถก่อน ไม่มีนะ <laughs> ไม่ใช่ขี่ไปแล้วไฟลุกนะ <laughs> ไอ้ระบบ QR code เป็นไรไม่รู้สแกนไม่ได้ ผมต้องกลับไปที่บ้านครับไปเช็คครับผม โหช่วงบ่ายจะได้มาอีกรอบเลยเนี่ย พัสดุชิ้นเดียววิ่ง2รอบ ไอ้คุ้มค่าน้ำมันวะเนี่ย ขากลับก็ต้องขี่ช้าๆแล้วล่ะ มันเป็นไรไม่รู้นะพัสดุนะ กดมันอันนี้ไม่ได้นะมัน รับเข้าระบบไม่ได้ครับ ลูกค้ายกเลิกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่คือเขาสั่งมาวันเสาร์ตอนเย็นเนี่ยแต่ว่าวันอาทิตย์มัน ไปรษณีย์เขาหยุดไง ผมก็เลยไม่ได้ผมแค่กดว่าพร้อมจะส่ง นะแล้ววันนี้ผมก็ ตอนแรกผมกดแพ็คไว้ก่อนแล้วก็มันจะมีพร้อมจัดส่งไงผมก็ เพิ่งมากดพร้อมจัดส่งวันนี้แล้วก็มาส่ง แต่เคาน์เตอร์เขาบอกว่าสแกนไม่ได้ เฮ้ยงงเลยทีนี้ เงิบ ผมปริ้นใบป่าหน้าผิดวะ <laughs> ไม่ผิดอ่ะนะผมก็ถูกแล้วนะ งงมากเลยอ่ะ โอ้ย มาเสียเที่ยวปะเนี่ยเอ้ย เดี๋ยวพาเข้าอีกซอย ไม่กลับซอยเดิมนะอุ๊ย โหคุณป้าออกมาไม่ดูเลยอะ <laughs> เดี๋ยวพาเข้าซอยนี้ ซอยนี้ริมนา อุ๊ย สูงมาก ริมนาพาเพลิน <laughs> ริมนาพาโดดนะฮะ แถวนี้เล่นไม่ได้นะตกนาจริงนะแคบนะ โอ้ยโอ้ยสูงโอ้โห นี่นะครับมีโค้งให้เล่นนะครับตรงนี้นาตรงนี้มีโค้งให้เล่น แล้วก็จะเบนตรงนี้ ตอนที่ไม่มีข้าวอ่ะมีวัวเขาเอาวัวผูกตรงนี้ด้วยโอ้โหผมมานี่เปิดคันเร่งแบบ วัวตื่นทุกทีนะ เฮ้ยไส้เดือน ตัวนี้ก็ อันตรายอยู่เด้อเนี่ย ซ้ายขวาไม่มีค่อยขึ้น ขึ้นเนินแบบ ไม่ต้องเติมหมดก็ได้ครับเปิดครึ่งเดียวมันก็ขึ้นเร็วอะ แบบผมมันน้ำหนักเบาด้วยนะแล้วรถมันก็ ดึงนิดหน่อยอะ แต่เป็นลูก5มั่ง53 52 53ลูกเดิมเปล่าไม่รู้ขยายหนึ่งไซส์ก็น่าจะเป็น ไม่รู้สิลูกเดิมมันไซส์เท่าไหร่ไม่รู้120ลูกเดิมไซส์อะไรไม่รู้ ตรงนี้หินเยอะนะหินเยอะโคลนเยอะ นะครับถ้าฝนตกมาฝั่งนี้ไม่ได้นะเนี่ยก้อนหินก้อนเล็กๆเนี่ย อันตรายนะเนี่ย ตรงนี้ทางแยกเมื่อกี้ไง ป่าข้าวโพดเนี่ย มีใครจอดแชทอะไรไม่รู้ เช็ดอะไรครับเช็ดอะไรครับ กลัวน่ากลัว <laughs> จะโดนปล้น <laughs> เส้นนี้กลางคืนห้ามมาเด็ดขาดนะฮะ เปลี่ยวครับ แล้วก็มืดด้วยแหละครับไม่มีไฟนะฮะเอาเงี้ยไม่มีไฟ มันเป็น เส้นทางคู่ขนาน โอ้ไม่ต้องลั่นมากอ่ะมันโดดแล้วอ่ะ ตรงนี้ระวังครับ จุดอับสายตาครับ โอเคไม่มี ไปได้ ผมบินประจำนะแถวนี้ บินได้ตรงนี้ ผมอยากเห็นคนไทยบินได้ ว้าน พอละ <laughs> สวนตรงนี้ผมบินประจำ แล้วก็ยก <laughs> ข้างหน้าจุดอับสายตา <laughs> วันนี้ โอ้เอากล้องมาถ่ายนี่เปลืองน้ำมันโอ้ยยาฟาดมืออีก เปลืองน้ำมันเลยนะ <laughs> ปกติมันไม่ เส้นคันเร่งนะ พอมีกล้องแล้วมันอยากแบบ ได้เสียงท่อ เอาล่ะ จะถึงบ้านละ ขี่ช้าดีกว่า เนี่ยเหรอ ระวังคุณยายด้วยนะครับ ความอันตรายอยู่ตรงนี้แหละ รถไถบ้างรถกระบะบ้าง มอเตอร์ไซค์บ้างคนเดินบ้าง เส้นนี้ อันนี้เขาทำเรือนเพาะนะ ตรงนั้นเขาปลูกอะไรนะ ปลูกอะไรไว้ทำไมต้องเอาถุงคลุมไว้เนี่ย ไม่เข้าใจ ตรงนี้ถ้าไม่อยากถอนเกียร์แล้วก็เติมคันเร่งไปเลยครับ <laughs> แค่นี้แหละฮะ สบาย เนินแค่นี้ทำอะไรผมไม่ได้ <laughs> แต่อย่าคิดไว้นะคือ มันจะ ทุกอย่างมันจะหลวมหมดเลยนะฮะ เอ้ยใจเย็น ตรงนี้ก็มองไม่เห็นเหมือนกันป่าบอนเนี่ย โอเค ปลอดภัย รู้รถว่าตรงไหน เป็นจุดที่ ตรงกระแทก <laughs> จุดไหนกระแทก จะได้ไปอีกรอบไหมเนี่ย โอเคถึงละ ถึงบ้านแล้ว ภารกิจ ต้องไปอีกรอบ โอเค ประมาณนี้แหละฮะ ทางแยกตรงนี้ก็ ระวังด้วย ซ้ายไม่เท่าไหร่หรอกเอ้ยขวาไม่เท่าไหร่ระวังซ้าย เอ้ย เบรกไม่อยู่เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้วดิเกือบแล้วดิ เอ้า ขูดอีก ขูดอีก พื้นขูดอีก เดี๋ยว เข้าตัวนี้ก็ต้องระวังนะครับ ขาตั้งคู่มันโหลดเอง เนี่ยมันโหลดตรงเนี้ย โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยครับอย่าลืมกดไลค์กดซับกดแชร์นะครับให้ผมRID HiFiด้วย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับบ๊ายบายครับ ไปละ
ไข่ยัดใส่เอาใส่ยัดไข่ หั่นหอมใหญ่ใส่มะเขือเทศแครอทอีกพริกหยวกพวกเห็ด เขียวเสด็จเสร็จบรอกโคลีผัดหมูสับใส่กับสามเกลอผักที่เธอหั่นไว้